กันเจ้าก็หลุดอีหางโอ้ยมากลวจิมกลวไอ้ทาวเนาะนี่ต่เลยมูกาดมาแตงเครื่องเอาอันเฟรชนี่บบสุกน่ะ เชือหยาดนี่ติมเนาะเคยเนาะฮะพ่นดีแบบซุปหยาดสู้หยาดบวบนะเออ nó nó lại à ốp ốp so Hãy tớn cho kênh này cái Gõ น่าันกลางอืมซ่านั่นเลยอาสามเตอ,อเขยไหเขาเอาแท่แต่นั่งรมสิตึ้มเลยอ่ะเป็นเหยื่อมันขั้ว,าวหายเลยขอบุคาขาก่อนเนาะ เออหาจุนันไหน,านาแล้วก็ปิงสสี่สิบหาสิ ติวติวติวกี่หากก้าก็ซื้อปลาไปเนาะเสาสองโลโลหนึ่ง้าแปรทันสองโลก็ตกอยู่ห้าเจหกพันเนาะอันนี้ก็จะแมนชรลาัส้งเปืย จบุพาการนนะคะเพราะเาลืมเคยเขากันแล้วว่าาน,นะนีจะ,ะส,สะจาก็มาซื้อผักเนาะพะว่างๆงยมเรงเราก็เลยว่าจะมาซื้อผักไป็ดอาหาร กึ๊บอื้อเนื้อม่ครบงูกินอน่ะเห็ดเห็ด

แห้งอย่างหอมเลยย่งมะเร็งมาคือาเลยอันหอมมะเป็นไงคือจีบมี่อ่ะนเออ้กับอันหอมญง ทำไงนะไปใช่ปะใช่ล่ะสื่ออะไรต่น้องโบกินทำไงมันเลยมันคืออะไรนะเสียเป็นตาเสียนี่ตรงหัวมอะ โอยู่อะไปไล่ชมคิดราคาอะไเต่ นี่มะเขือนี่เิเติมไเิญมะเขือเนะเห็นมะเขือง,งามเลยแยกกันกินเชิอมะเขือ,อ<า>จะลืมไปอ่าเกินเจนี่เลยนะไปหยเพือน้วก็ตามนเน,นี่ไปหาเฮือน้วก็วตนนะามนี่ี้สองพันเลยนักฟันอะไรกี้ชิน ทาดเท่าไหร่ท่าทาพยังแบไปรกไามเออไมาอาา่มหน้า่ะไหหอดสามตีนตุ้มเลยแดงๆหูที่ใช้ต่ขี้หนาตัวแดงอ๋อ มัดนี่เลยกันเด้อมัดสองวันนี้มัดสองพันสามมันถาวออ้ามันห้านี่อันควรดิค่ะจะเอาอันนี้ต่างทางกันอ่ะเอาหกไได้เอาหกมันตกหน้าไหลสุปไก่เงยเลยเอามัดใหญ่เลยมัดใหญ่เลย แม่กี้ฮวิสวยนีเป็นตามักทัวค่ะตักทัวห่าอไโอ้ปนันนึ่นันปจืน Mau pintar siang, bang. Masih anjang. Teng.

ไปแล้วกับมงนาวมุงเอาก็ได้นะไปซื้อมะกรูดเติมล้วก็แล้ว่ไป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 อาอไไป่เอาไก่ชิ้นมนนเนไก่ งเกองนแบบเลนดอยเออรตัวเท่าไรตัวนึงก็ได้นะตมตัวนึ่งก็ได้เออองเป็นออเท่าไรสัมผัสอตัวนั้น ừm, cho nướng cái là á, sốt ốc, cái này ồ, tinh, tinh ยังปลาซุปลาเ้ยนะไม่ได้ลาปลาจะส่งมายังแต่เมนูผักเลยก็เลยบต้องแบนมันไตกินเหรอ ซื้อฝากกันซื้อนะซื้อดีใส่ดออนนีเท่า่มามูนเนาะหานสักสองสามลูกเนาะซอยซ่นาะวาน้ายเป็นมัดมซอยเซ่อนี่หนึงนะ Nga lăm pha dưa anh bà đang khả mà moku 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 một moku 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 moku

กิ่มกิ่งเหรตะเพียรเขามากเลยตะเลเขาดีก่เกอกหน่งหานี่โลเก้าพันกันเลยเนาะามามันใ่เลย่เอ่อซุปจะกระบ้ามันแซ่บได้ตะแปขน้ได้ไหมมางพันนเออโลนี่แปะพันเขาขายชินะเากันเลเนาะโอ้ยสพันนั้นนะซื้อสพ